ไก่
ไก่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 
Melon.
มีพริกด้วย
ไก่
มีพริกด้วย
อ๋อมีพริก
ฮะ
มีพริกด้วย
มีพริก มีไก่ด้วย
Ooh, I got I got พริกสองอัน
ฮะโอ้ยวัน
สอง สองอันสามอัน
พริกเยอะเหรอ เอาพริกมาใส่นี่มา
<laughs> I have three. I don't want that many.
แป๊บหนึ่งเอาน้ำให้ แป๊
Mm-hmm.
บหนึ่งจัด โอ้ยกินผักแล้ว
<laughs>
ปีเตอร์
หิวมาก
หิวมากอะไร
หิวหิว
กินผัก
Can put that one back up there.
อ่ะ อืม
Whoa, look at that.
พอไหมน้ำพอไหม liquid อ่ะนะ
Yeah, sure.
นับ liquid
Sure.
โอเคไอเอาซาเอาน้ำใส่อีกดีกว่า ของเรา ก็จะเอาน้ำใส่อีก You want more liquid
Well, I like, I like that melon. I think I've got enough in there.
นี่
Look at
นี่เอาสี ใส่
there's enough in there, mine.
อู้
You can top yours up. I think mine's going to overflow otherwise. Look, plenty.
โอเค
Hugh.
เตอร์บอกว่าของฉันเยอะเกินไป
Yeah, Hugh.
<laughs> โอ้ยกินแล้วมาทานด้วยกันนะคะ
Mm-hmm.
สวัสดีค่ะพี่ไก่สวัสดีค่ะ
No.
พี่พรพรสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ มาทานขนมจีนสปาเกตตี้อ๋อคุณปีเตอร์บอกว่าหิวมากใช่ไหม หิวมากหิวมากนะคะ
<laughs>
<laughs> หิวมากกินแล้ว
Hugh Mark, Hugh Mark.
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
<clears throat> Mm. อร่อย
เป็นยังไงจานนี้ โอ้ตักพริกออกแล้วอาจารย์นี่
ไก่ อืม <laughs> ไม่เอา
ไม่เอาพริกเอาพริกมาใส่นี่
อืม อืม
ขอบคุณทุกท่านนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ นี่แกงใส่ฟักแฟงเนาะ
Mm. I like that melon.
อร่อยบ่ดาริง
Yeah, อร่อยมาก I like that.
เอา อะไรใส่อีกไหม
I like that melon.
อืม
อร่อยมาก Yeah.
ชอบมากเลยใช่ไหม
ชอบ
ชอบอร่อยเลย
Yeah.
อืมกินเส้นกินเส้น
อืม อร่อย
อร่อยกินเส้น
อืม
ชวนเพื่อนมากินด้วย
อืม
ชวนเพื่อนมากินด้วย Tell the friend.
Yeah, they show already. They can see. <laughs>
We have to call them มาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
<laughs>
<laughs> Mm. อร่อย
คุณย่าสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ คุณย่าอยู่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณย่าน้องคุณนะคะ หก
Where are you going?
ถ่ายรูป ถ่ายรูปแล้ว
Eat.
Eat <laughs> ปีเตอร์บอกว่ามากินมากิน ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มารับชม สวัสดีค่ะ คุณพีทน้องดานะคะ คุณย่าบอกนะคะ นี่นะคะ อร่อยอร่อยเลยนะคะ
Mm. อร่อย I really like that melon.
ฮะ
I really like that melon.
ปีเตอร์บอกว่าชอบมากชอบ
That's really, really yummy.
ชอบอ่าอะไรนะ
Melon.
Melon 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 ชอบไออันเนี้ยค่ะฟักแฟงอ่ะ
Mm.
แกบอกว่าแกชอบ We have to add anything or not? น้ำกะทิเข้มข้นนะ
Not me.
กินกับอันเนี้ยอร่อยเลย
Not me. I don't add nothing.
เนี่ย ชิมก่อน
You can add if you want to.
อืม
Number. You don't need it.
Don't need to add anything.
It's good, isn't it?
อร่อยเลยนะคะ
Yeah. Well, that curry last night was perfect.
อืม
So that's what it's like. You don't need to add anything to it. It's not เค็ม.
อืม
It's not.
ไม่เค็มไม่อะไรกินพอดีเลย
Yeah.
พอประมาณเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มารับชมนะคะ อร่อยอร่อยเลยค่ะ
Mm-hmm.